ครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ของวันศุกร์นะครับวันนี้วันศุกร์แล้วนะครับอ่าศุกร์นะอ่าลาวสตาร์จะออกทุกวันทุกวันนะครับเวลาบ่ายสามโมงสี่สิบห้านะครับของทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอ่าเราก็มาชมกันเลยนะครับเมื่อวานนี้ก็เข้าอยู่นะ ให้หกกับเจ็ดมาหกนะไปเน้นที่เจ็ดจะมาหกนะครับหกแปดแปดหกคู่เจาะหายนะ เจาะไม่เข้านะครับเข้าเฉพาะตัว ลูดตัววิ่งนะครับอ่าให้ระมัดระวังด้วยนะครับ ขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับอ่ามาชมกันเลยนะครับวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลาวสตาร์สามสี่ห้าเน้นที่สามกับห้านะ อ่าสามอะไรข่าวนี้มาดูกันนะครับ สาม สามหกสามเจ็ดสามแปดสามสี่นะครับ สามหกสามเจ็ดสามแปด สามสี่นะครับ ส่วนสี่ก็ ส่วนห้าก็ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าสี่ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าสี่นะครับ ส่วนตัวรองไหม ตัวรอง ตัวรองก็มีสี่นะครับอืมจัดไปตามนี้นะครับอืม ครับ ครับเราเน้นที่ห้านะเน้นที่ห้านะครับนี่นะครับ ตามนี้เลยนะครับ เน้นที่ห้าอ่าครับจัดไปเลยนะครับลาวสตาร์ออกบ่ายสามโมงสี่สิบห้านะครับของทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นรวมเพื่อความบันเทิงนะครับ ทุกวันทุกวันนะครับเน้นที่ห้านะครับอืมระวังมันห้าห้าห้าสาม อะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับอืมนะครับเน้นที่ห้ารูดวิ่งที่ห้านะครับเป็นหลักนะครับตามนี้เลยครับ จดเอาไปครับเรียบร้อยแล้วครับ ครับห้าหกหกห้า ห้าเจ็ดเจ็ดห้าห้าแปดแปดห้าห้าสี่สี่ห้าห้าสามสามห้า ห้าห้าด้วยนะครับประมาณนี้นะหรือว่าใครจะรูดเลยก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮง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 ไม่เจ็บไม่จน มั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับอ่าได้เฮได้กรีดกันนะครับกรีดได้เงินนะครับ ครับตามนี้ครับสวัสดีครับ